มีหมู่หลายดอก
โอ้ ว้าว
บ่าวใจถูกใจสิ่งนี้วะ
ครับ แก่นใหญ่ๆ นะ ปั้นเต็มถุงครับ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย บ่าวใจ
10 แก่นถึงกว่า
เนาะ
10 ปลายปะกัน หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
โลพอดี ครับ
อาจารย์เนาะ เนี่ย เม็ดกำลังพอกินอยู่
ห้าถุงเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าถุง
ห้าถุงปลาย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เข้าป่าหาเห็ดเผาะเห็ดถอบครับ
เหมือนเดิมเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้ก็มาอีกมื้อเนาะ ฝนตก ครับผม เบิดคืน
รอลุ้นกันครับ แหมวันเนาะ จะหมานครับ เห็ดถอบ
พิกัดอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ตำบลท่าเหนือเด้อจ้า ครับผม โซนดอยบ้านใหม่เนาะ
ครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าจะหมานก่อเห็ดเผาะเห็ดถอบวันนี้ครับ
เจอแล้วจ้ะนี่
มา โอ้ ขาวครับ มา มา มานี่ มาป่าใหม่ครับวันนี้ ไกลกว่าเก่าครับ
ลองมาว่าเพิ่นจะหน่วยใหญ่คือหยังเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มาใกล้มื้อนี้เอากระต่ามานำบ่ได้ โอ้ย เม็ดน้อยอยู่เด้อนี่
ครับ สองแก่น สามแก่น
ครับ แก่นบักงามอ่อนเลยนะจ๊ะเนาะ
ครับ
ออกใหม่
แก่นครับ ครับ สองแก่นครับ
โอ้ย ดอยนี่กำลังแต่ออกเนาะจ้ะ
แก่นน้อยอยู่เนาะ
เอาเปลี่ยนใหม่ว่า ดอยนี่มันสิออกจ้ะเนาะ โอ้ย ข้างในนี่จ้ะ แก่นกำลังพอกินดี บ่น้อยแฮงเนาะ
ครับ
นี่กำลังงามจ้ะ กำลังแบบอ่อนๆ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่จ้ะ ค่อยๆ เคลียร์
สองแก่น สามแก่น
มื่นตาเนาะจ้ะ
ครับ
ฝนตก เดี๋ยวเด้อพี่ กิน
กำลังขาวๆ บางป่าก็ออก
บางป่ากำลังออก
กำลังออก บางป่าก็ออกไปได้ 2 วันแล้วเนาะ
จ้ะ อู้ อันนี้แก่นใหญ่แน่ จ้ะ
ครับ แก่นเดียว
เอาบ่เห็นออก โอ้ย แก่น
เอาแก่นเนอะ
ไหน
ปื้น ปื้นแก่น
โอ้
สองแก่นก็
โอ้ย นี่หน่อยๆ มันงามจะงามนี่
ครับ
เป็นเสือลายหน่อยเนาะ ใหญ่หน่วยหนึ่งจ้ะนี่
ได้ครับพี่ ฮะ ได้อยู่เนาะ
เจ้า ได้อยู่
ได้อยู่ครับ มาด้วยกันครับ สามคนครับวันนี้
ว้าย มันเยอะ
ปะกำมูมนะปะ
แอบ
มีเจ้าของ
มีตัวอะไรอยู่ด้วย
ขอเนอะ
ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดเนาะจ้ะ
ครับ
มันน้อยว่ะ มาเก็บทางเนี่ย บอกใส่ไปป้าว่ามันน้อยว่ะๆ
ครับ เห็ดน้อย
เก็บหาอยู่เลย
โอ้ จะเต็มถุงแล้วเนี่ย
นี่น้อย ได้แก่นเดียวใหญ่เนาะ
ครับ
ขอ นี่ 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 โอ้ นี่แก่นใหญ่ อู้
โอ้ สามแก่นกันเลย
เฮ้ย เจอแล้วค่ะ หาหมูก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าได้หาหมู เคลียร์บ่ใช่อันนี้ล่ะ
ครับ
ใหญ่บ่หน่อยนี่
น้อยอยู่ น้อยอยู่ โอ้ ครับ
ขอ มันน้อย มันน้อย มา
มากันเนาะ โอ้
นี่ใหญ่เบ้อเร่อมาลาเลยจ้ะนี่ โอ้ย
ก่อน ก่อน
มันต้องค่อยๆ เคลียร์หาไปเลยจ้ะ
ครับ โอ้
นี่จ้ะ มันเสือมันถ่ายบ่ทันนะจ๊ะมัน
ครับ พุ่น พุ่น พุ่น
ยิ่งเคาะยิ่งเจอ โอ้ย
ครับนี่
โอ้ เม็ดใหญ่ฮะ
ใช่
ดอยนี่เม็ดใหญ่จ้ะ
ครับ
โอ้ย เม็ดน้อยก็หลายคัก นี่ นี่ งามเห็นพอน้อยๆ
ครับ
อันนี้บ่ทันใหญ่เนาะจ้ะ บ่ทันใหญ่ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว
มาแล้ว
กี่ดอก
สอง
สองดอก มีหมู่หลายดอก
โอ้ ว้าว
บ่ใจถูกใจสิ่งนี้วะ
ครับ แก่นใหญ่ๆ นะ ปั้นเต็มถุงครับ
ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอนะวันนี้เนาะ
ครับ
พ่อบิ๊กแม่บิ๊ก
บิ๊กบิ๊กเลย
เฮ้ย ตัวนี้
ครับ
กลุ่ม กลุ่มนี้เม็ดบ่ใหญ่
เม็ดบ่ใหญ่ครับ
เน่านำจ้ะ
ครับ
กินคนเกิ่ง
คนเกิ่งครับ
แบ่งกับคน หนุ่มหมดอาจารย์
ครับ
มีทั้งแก่นน้อยแก่นใหญ่รวมกันเนาะ โอ้ย เฮ้ย ดีใจ ดีใจ
นุ่มนุ่มนุ่มนี่นะ
โอ้ย
นี่ครับ แก่นน้อย มีแก่นใหญ่ตรงนี้ครับ ครับ
นี่จ้ะ นี่ นี่ หยิบเอาเลย บ่ต้องเคาะ ไหน โอ้ย
ปิดกัน ปิดกัน
ไว้ก่อนเนาะ จำไว้เด้อว่าใส่อยู่หม่องใด
เดี๋ยว เดียว สามกัน ฉันได้ลองเคาะ
เต็มถุง
มีหมู่ป่ะ มีนี่ แก่นครับ นี่ครับ นี่ เอาเป็นกลุ่มเลยครับ ตอนนี้ไปทางไหนละหมู่นี่ ครับ นี่ครับ อีกสองแก่น สามแก่นจัดไงครับ ครับ แก่นน้อย อุ้ย
เจอเห็นแล้ว อุ้ย บ่าวไซ พี่ พี่
นี่ นี่ โอ้โห
แต่ละคนนะจ๊ะ นี่ ที่อันนี้ใหญ่เนาะ
ครับ กี่แก่นนำเรือ
แก่นน้อยเฮาก็ละเพิ่นไว้ก่อน
จ่งไว้ก่อนครับเนาะ ฝนตกมันถึงใหญ่คนเดียว
เพิ่นปาแก่นใหญ่เพิ่นเอ็นนะ ครับ บ่เอาแก่นน้อย
เอาเป็นกองกองแค่เนาะ
อุ้ย นี่ นี่ นั่น ตะปบอยู่พี่วะ
ตะปบ ตะปบคือหยัง
ตอนแรกว่า อุ้ย
โอ้
ว่าแม่ปู
ครับ โอเคครับ
ขออนุญาตเขี่ยขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวมีหมู่ทั้งหลุมเนาะ
จ้า ครับ หน่วยหนึ่ง
คนก็เดือดมากันหลาย
หลายค่ะ คนหลาย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
สามดอก
ครับ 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 สองแก่น
มีบักไข่ใหญ่เนาะ ครับ แต่ว่าเป็นจุ่มเลยจ้ะ เป็นหมู่ เก็บเอาเก็บเอาอยู่
ครับ ปะแหมกลุ่มนะครับ คนก็เข้ามาหลายแล้ว
โอ้ย กำลังเก็บเห็ดม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ นึกว่าแต่สิเงียบ
ครับ
ร้านนี้กินไง
ครับ
สามหน่วยจ้ะ
ครับ คนก็มาหลายครับ หลายคนอดครับ
ปะเป็นกู้เป็นเกมบ่ เป็นหมู่ๆ หลายๆ หน่วยใหญ่ๆ หนึ่งเนาะ ม่วนๆ จ้ะ ทางนี้มันดอกน้อยอยู่ มันเป็นบางหม่องบ่ฮะ บางหม่องหินใหญ่ๆ ดินดำๆ มันออกไง
ครับ สองแก่น นี่ครับ แก่นสองแก่น สามแก่น สี่แก่น โอ้ แก่นจัดเหมาะจัดงามนะครับ ใหญ่ดี ครับ สาวแนทอยู่ปุ้นครับ ปะกอสาวแนท เก็บเอา เก็บเอา เห็ดน้อยครับ สองแก่น แก่นเดียววะ
แก่นเดียวจ้ะ
ครับ นี่ครับ สาม สี่ ห้า แก่นหนึ่ง
ไปพุ่นเลย
นี่ นี่ แก่นน้อย
อันนี้น้อย น้อยพอเอาอยู่ น้อยมากหน้าฮักเนาะตอนนี้
ครับ
เคลียร์ในดินเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กระเด็นกระดอน
เม็ดน้อยครับ
เม็ดยังน้อย มอกงามมอกเหมาะนี่แหละเนาะจ้ะ นี่เคาะใต้หินเนาะจ้ะเนาะ
แก่นเดียว แก่นครับ เป็นไงล่ะ
ถ้าบ่ไปปะหมู่เนาะ
ครับ
มันสิค่อยๆเก็บ ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคลียร์นี่แหละจ้ะ ถ้าเฮาปะเป็นกลุ่มเป็นหมู่ของม่วน
ปลาครับ
ดอยนี่ก็กำลังออกจ้ะนี่
ปลานี่กำลังออกครับ
ไล่ออกเกือบทั่วดอยแล้วตัวนี้เนาะ
แก่นใหญ่มีครับ
โอ้ แก่นใหญ่ก็มี
ครับ แก่นวันสองวันไปหน้าเนาะ จ้ะ นี่สแนปนี่ ครับ ขาว
เปลี่ยนดอยใหม่อีกแล้วจ้ะบัดนี้ มื้อนี้ไปจักดอยล่ะ
สองดอยละ
สองดอย ดอยนี้ดอยที่สามเนาะ หมาน หมาน หมานเด้อจ้ะ
ดอยใหม่เหมือนกัน ขึ้นกัน
โอ้ย มีน้อย
เอา โอ้
โอ้ย นั่น เห็นบ่
มาแล้ว มีสอง มีสาม โคคงยง นี่ครับ
เห็นปะ
เอา มาแล้ว มาแล้ว ครับ อัน มาละ ปลา ปลาละ
นี่
เติบเปิบ
เติบเปิบละ
อ่ะ สอง
อยู่ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เนาะ เจอแล้วจ้ะ
โอ้ สี่แก่น
สี่แก่น
อันนี้แก่นนั้น
ไหน โอ้ย นี่ นี่ ถ้าเฮาเคลียร์บ่ได้นะ แต่มันอยู่ในดิน ตอนนี้เป็นมันแตกๆ อยู่ นี่จ้ะ ดินมันอุ่นบ่
ดินมันอุ่น
เห็นว่าจ้ะ นี่ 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 นี่
เคาะดู นี่ นั่น
โอ้ย
เสียดายแก่นน้อยก็มีเนาะ
เจ้า โอ้ย ดูจ้ะเนาะ
โอ้ เสียดายแก่นนะ
น่ะจ้ะ
มีสามแก่นตรงนี้
จ้ะ แฝด
สอง
หลายอยู่เด้อ
โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ดินมันดำแล้วจ้ะเนาะ
ครับ อันนี้เอาใส่ถุงเนาะ
จ้ะ
มันดำครับ แก่นเดียวครับ สามแก่นครับ สอง สาม แก่นครับ สองแก่นน้อยครับ
จะมีเยอะไหม หรือว่ามีจุ่มเดียวนี่
สามสี่แก่นเนาะ
จ้ะ ข้างล่างจะมีไหม บ่มีจ้ะ
เปล่านะครับ
มันอยู่แบบนี้มันจะสวยเนาะ
ตะปึกตะปับ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย บ่ใช่ ไม่
10 แก่นถึงกว่า
เนาะ
10 ปลายพวกอ่ะ สอง
สาม สี่ ห้า
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
โอ้ พอดีครับ
ออก
ใส่ถุงก่อน
ที่เคลียร์ออกมาเนาะ ดูมันเคลียร์ละ เคลียร์แย่งกัน โอ้ย มีหลายเนาะ หม่องนี้เนาะ
แก่นครับ ปุ่นแก่น สองแก่นครับ สองแก่นครับ ครับ สามแก่น แก่น
เขินอยู่ ล้ำหูล้ำตาเขาเนาะ
ครับ
เป็นมีกี่แก่น ไง สามแก่น ครับ งาลงมา เจอสามดอก
ครับ
สี่ดอกจ้ะนี่ น้ำมันไหลมาขอนเนาะ
ครับ เช่นครับ ใช่ สองแก่นครับ
นี่จ้ะ
ครับ ใส่แก่นนี้เหมือนกัน เม็ดปะสองแก่น แก่นน้อยอยู่
แอบอยู่นี่ น้อยอยู่จ้ะ
โอ้ย สองขวดเหมือนกัน สองแก่น
เขินตากแดด
นี่ครับ สนิทสามแก่น
จุ่มจนงามเนาะ นี่วะ
ครับ มีละ ครับ สามเม็ด โอ้ ครับ ถ่วงไว้ก่อนเนาะ ไว้ก่อนครับ เอา เม็ดน้อย เม็ดใหญ่ครับ
นู่นนี่
ขอเอา ขอเอา ขาเม็ด ครับ แก่น สามแก่น แก่นน้อย สามเม็ดครับ
ขาเดินลงดอยกลับบ้านนะจ๊ะ เริ่มเห็นอีกแล้ว นี่แอบอยู่นี่
แอบกี่แก่นเนาะ
โอ้ย แก่นเดียว อย่ามาอุ่นใหญ่แท้ดิน นี่มองมาเห็นเหลืองๆ โอ้
แก่นเดียวเนาะ สองแก่น แก่น แก่น ผลงานของเราครับ
มื้อนี้
ได้เม็ดน้อยเนาะ
ครับ จ้าค่ะ โอ้ ถ้าบ่เม็ดน้อยนี่เนาะ สามถุงใหญ่นี่นะ ครับ จ้ะนี่ มันกำลังออกนี่เนาะจ้ะ ด้วยนี่เนาะ ครับ นี่มีแต่เม็ดอ่อน
ๆ ป่านี่กำลังออก
แต่ว่าเม็ดบ่น้อยแฮงได้พอกินเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเม็ดกำลัง พอกินอยู่
ห้าถุงเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าถุง
ห้าถุงปลาย
ครับผม วันนี้เฮาใส่ถุง
สามดอยเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้เฮาใส่ถุงเอาเนาะจ้ะ บ่ได้เอาอันนี้มาเท
ครับ
ถือว่าหมานอยู่ กำลังออกใหม่ มื้ออื่นมื้อละจ้ะ มันสิหน่วยใหญ่เนาะ
ครับ พอฝนตกมาครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม รอลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆ ครับ เพาะเห็ดเผาะเนาะ
จ้ะ
ครับ วันนี้ขอลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเน้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือ พาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เน้อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แก่นกำลังงามๆ น่าฮัก น่าฮักครับ มื้อนี้
วันนี้กำลังซ้อนก๊อกๆ